มาดูข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของงานบุญงานวัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีของวัดปัณณรสารามหรือวัดผัง สิบห้า ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเรามาดูรายละเอียดกันครับอีกสักครู่หนึ่งฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับแล้วก็เทปนี้เนี่ยออกอากาศหลักๆเนี่ยทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมหลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆก็จะนำเทปรายการนี้ไปออกอากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งในช่อง YouTube อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เจอในเทปนี้นะครับดูเทปนี้อยู่ก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์นะครับอ่าอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆนะครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลนะครับอันนี้คือประชาสัมพันธ์ฟรีๆครับไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับติดต่อมาที่ผมได้เลยครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้านะครับทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับแล้วก็การร่วมกันลงโฆษณาก็ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า เช่นกันนะครับสามสิบเทป หนึ่งพัน บาทสำหรับการร่วมลงโฆษณาแต่การบอกข่าวประชาสัมพันธ์ที่เป็นข่าวการกุศลข่าวงานบุญข่าวงานวัดงานมัสยิดนะครับหรือเป็นข่าวที่ จัดกิจกรรมต่างๆแล้วพี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอันเนี้ยก็คือประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆนะครับทีนี้มาดูในส่วนของข่าวงานบุญของทางวัดปัณณรสารามหรือวัดผัง สิบห้าเนี่ยนะครับเขาจะทำการทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นนะครับเราทำความเข้าใจนิดนึงก่อนนะครับว่าทอดผ้าป่านี้สามารถที่จะทอดได้ทุกทุกครั้งนะครับ ในหนึ่งปีในหนึ่งเดือนในหนึ่งสัปดาห์สามารถที่จะทอดผ้าป่าได้หลายครั้งนะครับ ทอดผ้าป่าได้หลายครั้งครับแต่การทอดกฐินนั้นทอดกฐินได้ปีละหนึ่งครั้งนะครับท่านแยกก่อนนะครับระหว่างทอดผ้าป่ากับทอดกฐินนะครับทอดกฐินทอดได้ปีละหนึ่งครั้งแล้วทอดกฐินเฉพาะช่วงของหลังจากออกพรรษานะครับเมื่อออกพรรษาเสร็จปุ๊บจะต้องทอดกฐินให้เสร็จภายในสามสิบวันนะครับแต่จะมีกฎเกณฑ์รายละเอียดอยู่ว่าจะรับองค์กฐินได้จะทอดกฐินได้นั้นวัดนั้นจะต้องมีรายละเอียดกฎเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะครับส่วนการทอดผ้าป่าทอดได้หมดเลยครับไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับคณะเจ้าภาพคณะองค์ผ้าป่าพร้อมเมื่อไหร่ก็จัดทอดผ้าป่าณวัดวัดนั้นได้เลยหรือณสำนักสงฆ์นั้นๆได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทอดผ้าป่าเนี่ยทอดได้หมดครับทอดได้ทุกเวลาครับทอดได้ทุกปีทอดได้ทุกเดือนทอดได้ทุกสัปดาห์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนหนึ่งทอดผ้าป่ากันห้าครั้งก็ไม่ผิดครับ นะครับ หนึ่งปีทอดผ้าป่ากันสิบสองครั้งก็ไม่ผิดครับ นะครับเพราะฉะนั้นใครต้องการจะเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าเนี่ยสามารถที่จะ ดำเนินการทอดผ้าป่าได้หมดเลยครับจะทอดผ้าป่าวัดไหนจะทอดผ้าป่าที่สำนักสงฆ์ไหนนะครับทอดผ้าป่าทอดได้หมดครับทอดผ้าป่าได้ตลอดเลยครับตลอดทั้งปีตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งสัปดาห์ครับจัดได้เต็มที่นะครับสำหรับการทอดผ้าป่าครับอ่ะทีนี้มาถึงรายละเอียดของเรากันนะครับสำหรับการทอดผ้าป่าที่วัดปัณณรสารามหรือวัดผังสิบห้าที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับเขาจะทำการทอดผ้าป่าขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเพื่อนำเงินมาสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรม นะครับ โดย ประธาน อุปถัมภ์องค์ผ้าป่านะครับก็คือพันเอกภาคภูมิจันทลักษณ์ และคุณจุฑาภรณ์จันทลักษณ์นะครับนี่คืออาประธานผู้อุปถัมภ์องค์ผ้าป่าในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าท่านใดไม่สามารถที่จะมาที่วัดได้หรือนะครับ ติดภารกิจนู่นนี่นั่นไม่สามารถที่จะมาร่วมบุญทอดผ้าป่าที่วัดได้ก็สามารถที่จะร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารได้ด้วยเช่นกันนะครับผ่านบัญชีธนาคารธกสสาขามะนังนะครับชื่อบัญชีวัดปัณณรสารามเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม นะครับนี่คือเลขที่บัญชีของวัดปัณณรสารามนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมบุญกับทางวัดปัณณรสารามกันได้เลยนะครับกับการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อนำเงินมาสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับของทางวัดปัณณรสารามหรือวัดผังสิบห้าครับตั้งอยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับอย่าลืมวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับย้ำเลขบัญชีอีกครั้งนึงครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ขออภัยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม นะครับนี่คือเลขที่บัญชีชื่อบัญชีก็คือวัดปัณณรสารามและก็ธนาคารธกส สาขามะนังนะครับร่วมบุญกันได้เลยในครั้งนี้นะครับเป็นการทอดผ้าป่าสามัคคี นะครับ